ไปครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยว Laser Vision กัน ก็วันนี้นะฮะเป็นวัน ที่นัดหมอมาทำเติมเลสิกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้คุยกับคุณหมอทัศนีมา สามสี่ รอบแล้วก็ปรึกษาหารือกัน เดี๋ยวนี้เข้าไปนั่งดูกันนะฮะว่าวันนี้ผมจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมกันบ้าง แล้วผลออกมาเป็นยังไง ผมมาที่นี่ตอนที่ทำครั้งที่แล้วฮะ สิบแปด ปีที่แล้ว ตอนนี้พอมาที่ Laser Vision เนี่ยมันเป็นคนละที่กับที่ผมเคยทำตอนนั้น เพราะว่าตอนนั้นยังเป็นที่ตั้งที่เก่าอยู่ พอมาที่ใหม่เนี่ยก็ค่อนข้างโอ่โถงนะฮะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมาบ้างตอนที่มาเช็ค ปีเช็คห้าปีเช็คสิบปีครับ เดี๋ยวก็เข้าไปแล้วครับ ตรวจวัดสายตาอีกรอบหนึ่งโดยละเอียดว่าสายตาผมจากที่มาคุยเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ครั้งนี้ครับผมใช้บริการกับคุณหมอทัศนีนะครับ ก่อนหน้านี้ผมจะมีปัญหาเยอะมากในเรื่องของสายตาที่มองไกลก็ชัด แต่พอเป็นระยะใกล้ที่อ่านหนังสือแล้วเนี่ยผมไม่สามารถมองเห็นได้ ตอนแรกจะตัดสินใจใช้วิธีโมโน แต่พอลองเทสตามคุณหมอแนะนำแล้ว ผมรู้เลยว่าวิธีโมโนไม่เหมาะกับผม หลังจากปรึกษาหลายครั้งสุดท้ายผมเลือกใช้วิธีทำให้สายตาชัด ในระยะไกล แล้วก็เผื่อนิดหน่อยสำหรับการอ่านหนังสือครับ โดยเลือกใช้วิธีที่ชื่อว่า Femto Lasik
พร้อมลุย ก็พร้อมโดนขึ้นเขียง ไอ้ห้องผ่าตัดอยู่ข้างบนเหรอครับ
อ่าด้านนี้ค่ะด้านนี้ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่
ผ่านไป สี่สิบ นาทีทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วครับ
ก็แชร์ประสบการณ์การเข้าห้องผ่าตัดรอบนี้นะฮะ แน่นอนที่สุดเทคโนโลยีมันต่างกับ สิบแปด ปีที่แล้วเยอะมากๆ ครั้งนี้เนี่ย เป็นการนอนที่นอนหงายราบ แล้วก็ทำทีละข้างนะครับ แล้วก็ เอ่อ คุณหมอจะจัดท่าทางให้เราดูเตียงก็ไฮ ไฮเทคพอสมควรนะครับ เป็นกระจกแล้วก็มีแสง ตอนที่เราทำเนี่ยฮะ มันจะมีการลงเลเซอร์อยู่สองขั้นแน่นอนที่สุด ช่วงแรกๆเนี่ยก็ก็เกร็งเกร็งเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ขั้นตอนแรกก็คือหมอเขาจะเอาเครื่องมือมาจับถ่างตาเราทำความสะอาดนะฮะ แล้วก็เอาเครื่องมือมาถ่างตา พอถ่างตาเสร็จปั๊บเนี่ย หมอเขาก็เหมือนกับ เอ่อ ให้เราเล็งแสงสีเขียว เคล็ดลับสำคัญที่สุดคือ คือการที่จะไม่เกร็ง เราต้องปล่อยตาให้มันเป็นธรรมชาติเพื่อให้ เพื่อให้เครื่องมันสามารถจับได้ ในรอบแรกเนี่ยการลงเลเซอร์ขั้นที่หนึ่งเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นการเปิดกระจกนะครับ เราก็มองแสงสีเขียวแบบไม่ต้องเกร็งตา ก็จะเห็นแสงสีเขียวสีแดง ผมก็คิดว่า อื้อหือ เหมือนฝึกถอดจิตนะฮะ เราก็มองไปนะฮะ พอเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะมีเรื่องของกระจกแบนๆลงวิ่งลงมาแนบตานะครับ แล้วมันก็จะเป็นการขึงตาอย่าง อย่าง อย่างมากนะครับ แล้วก็ รอบที่สองเนี่ยก็จะเริ่มตาจะเริ่มเหมือนกับมีเขาจะเอายาชามาหยอดเรื่อยๆนะครับ แต่ก็จะมีเรื่องของอะไรนะฮะ จะมีเรื่องของการที่เราต้องมองหา มีต้องมีการเตรียมกันกับคุณหมอด้วยนะ รอบสองเนี่ยเลเซอร์มันจะล็อกตาเรา แล้วเราก็เลเซอร์จะเริ่มทำการ สแกนนะครับ แล้วก็ แล้วก็ทำตามที่โปรแกรมตั้งไว้โดยที่หมอก็คอยช่วยดูนะฮะ นั่นหมายถึงว่าตาต้องตรง ก็ประมาณนี้ฮะ ก็ทำทีละข้างด้านซ้ายก็จะรู้สึกว่าเออเรามีประสบการณ์จากด้านขวาแล้วก็จะง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นฮะ ประมาณสัก สามสิบ นาทีก็จะจบหมด ขั้นตอนที่ใช้เวลานานควรเป็นขั้นตอนในการที่รอยาชาทั้งหมดออกฤทธิ์ ก็ประมาณนี้แหละฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเนี่ยฮะ ก็มาเช็คกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เก้าโมงเช้าก็มาแกะตา ตอนนี้ก็คืนนี้นอน ห้ามเล่นมือถือ ห้ามใช้สายตา ใช้น้ำตาเทียมเยอะๆ กินยานอนหลับสบาย ก็ประมาณนี้ครับ
เชิญค่ะ
ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สบายมากเลยครับ
นะ
ครับ
กลับบ้านได้ค่ะพรุ่งนี้เจอกัน
ขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณครับ คุณหมอครับ
คืนนี้อย่านอนเยอะๆนะคะไม่ดูมือถือนะ
ครับ ไม่ได้แตะต้องอะไรทั้งสิ้น
แล้วก็
พักผ่อนดวงตาเยอะที่สุด
ใช่ค่ะถูกต้อง
แล้วพรุ่งนี้ก็มาครับ
ถ้าน้ำตาไหลก็รีบออกซับๆข้างนอก
ครับ พรุ่งนี้ก็มารับฟังคำแนะนำขั้นต่อไป
ใช่เรียนทีละอย่างเดี๋ยวลืม
เย่เรียบร้อย ก็มองเห็นอยู่ปกตินะฮะ ไม่มีอะไรมากมาย สบายฮะ ชิลๆ น่าจะใช้เวลา เตรียมตัวมาสักครึ่งชั่วโมง ตอนที่คุณหมอเขาจัดการเรื่องตาขวาตาซ้ายก็อีกประมาณสัก ผมว่ามีครึ่งชั่วโมงนะฮะ สองข้าง ก็มีการซ้อมกันก่อนด้วย ถามว่าเจ็บไหม นิดนึงฮะ เสียวมากกว่าลุ้นๆ ก็เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าเปิดมาจะเป็นไง ผมมาแต่เช้าในวันนี้ฮะ อยากแกะตามาก เก้าโมงเช้าผมเพ่นมาถึงที่คลินิกละ เพราะเมื่อคืนเนี้ยโอ้ นอนน้ำตาไหลแสบตา แต่ตอนเช้าเนี่ยอาการทุกอย่างหายเป็นปลิดทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะวันนี้คิดว่าคุณหมอเขาคงจะจับผมวัดสายตาเพิ่มเติมครับ แล้วก็มาดูความเรียบร้อยของการของกระจกตาทั้งหมดนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวผมอัปเดตผลอีกทีนึง
เกลือสำหรับเช็ดตาของคนไข้อยู่ในกระเป๋ายาจะเป็นขวดวิธีการเช็ดตานะคะเช็ดเปลือกตาล่างค่อยมองเหลือกมองบนไว้ค่ะ เราจะเช็ดก็คือจากหัวตาไปหางตาโดยไม่ย้อนกลับไปมานะคะ
มาเรียบร้อยฮะ ก็ ใสสว่างกระจ่างดีนะฮะ แต่มันก็มีภาระวิธีการใช้ยามาอีก ผมต้องต้องห้ามขยี้ตาไปอีก นานมากเลยอะแล้วก็ออกกำลังกายงดออกหนึ่งอาทิตย์ ห้ามว่ายน้ำ ห้าม ดำน้ำ อันนี้เป็นปฏิชีวนะนะฮะใช้ เช้ากลางวันเย็นและก่อนนอนวันละสี่ครั้งนะ ส่วนนี้ที่เป็นน้ำตาเทียมแบบหนืดนะ หลอดหนึ่งมีอายุหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง หยอด ทุกสองชั่วโมง แต่ถ้ามันเคืองตาก็หยอดได้ ก็มีเท่านี้แหละฮะ แล้วก็เดี๋ยวก็มาตรวจเช็ค เดี๋ยวตอนนี้รอเจอคุณหมอละ
ก็วันนี้นะฮะ วันที่ สิบเก้า ครบ สาม วันที่ผมไปทำการเติมเลสิกมานะฮะ จริงๆเนี่ยตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยสายตาผมก็กลับมาก็โอเคนะที่มองผ่าน วันรุ่งขึ้นที่ไปแกะนะครับ กลับมาผมก็สามารถใช้สายตาอ่านหนังสือได้ ระยะไกลยังพร่าอยู่นิดหน่อยแต่ก็ชัดนะครับ ระยะกลางโอเค ระยะใกล้ที่เห็นได้ชัดก็คือว่าผมสามารถอ่านหนังสือโดยไม่ใช้แว่นได้ละ แล้วตอนนี้ผมคิดว่าสายตาผมน่าจะกลับมาประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะฮะ ครบเจ็ดวันแล้วฮะหลังจากผ่า วันนี้ผมตื่นเต้นนะ เพราะว่าผมอยากจะมาเจอหมอว่าค่าสายตาผมจะเป็นยังไง
อ่าเรียบร้อยดีมากนะคะ
ครับผม
อ่านอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆได้ไหมคะ
ได้ครับ แปดเจ็ดสี่ห้าหกสามเก้าสองห้าสี่สองแปดสามหกห้าสามเจ็ดสี่สองห้าแปดหกสามเจ็ดสองเก้า
อ่านได้เยอะมากค่ะเพราะปกติถ้าไม่ใส่แว่น
ความรู้สึกตั้งแต่สมัยทำครั้งแรกแล้วว่าที่คนอื่นเขาบอกว่าตาพร่าตามีแสงเนี่ย ผมไม่มีอาการพวกนั้น คือผม เหมือนเมื่อวานผมไม่ได้ทำเลสิก
พอคุณสายตายาวอ่ะเวลาอย่างเงี้ยพอยิงไปมันจะดีขึ้นทั้งไกลและใกล้
ครับ
เพียงแต่ว่าไกลจะดีแน่ๆแต่แต่ใกล้เนี่ยอาจจะได้ไม่สูง
โอเค
ถ้าใส่แว่นเร็วนะตาจะ drop เลย มันจะไม่อยากช่วยตัวเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
มันสบายขยับตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้นในในสิ่งที่ทำได้ขยายได้
ก็หลังจากว่าสายตาคุยกับคุณหมออย่างละเอียดนะฮะ ผลเป็นที่น่าพอใจมากๆ ณ วันนี้เองเนี่ย ผมสามารถอ่านหนังสือได้โดยไม่ต้องใช้แว่นนะครับ แต่ก็ดูผลหลังจากเดือนนี้ สายตามันจะคงที่ที่หลังจากเดือนนี้เป็นต้นไปที่เราจะมาวัดค่าละเอียด แต่วันนี้แฮปปี้มากครับ ก็ขอบคุณ Laser Vision นะครับ ที่ทำให้ผมกลับมาเห็นชัดอีกครั้งหนึ่ง